ครับผมขณะนี้ทีมงานเฮาเริ่มทยอยกันมาแล้วนะครับ นี่ตอนนี้รถทัดก็มาถึงแล้วครับรถทัด รถนั่งลานครับ รถนั่งลาน รถลำโพงหนึ่งคันครับรถเครื่องปั่นครับแล้วก็รถจอ ทีมจอตอนนี้เดินทางมาถึงแล้วครับ ตอนนี้รอ ทีมงานนะครับทีมเวทีนะครับ ทีมในเวทียังมาบ่ทันฮอดนะครับ เดี๋ยวต้องรอ ทาง เจ้าภาพทางผู้จัดนะครับเพิ่นมาชี้จุดนะครับว่าจะให้ทีมงานเฮาตั้งอยู่หม้องใดนะครับ ต้องรอก่อนนะครับตอนนี้ ว่าเพิ่นจะให้เฮาตั้งหันหน้าไปทางใดนะครับ ขึ้นอีกแล้ว เดี๋ยวรอเพิ่นมาชี้ตำแหน่ง ให้ทีมงานนะครับว่าหันไปทางใดครับ รอ ทีมงานเวทีมานะครับ อาจจะตั้งหันหน้าเขาหันหน้าออกไปทางใดบอลยังบ่ทันฮู้นะครับหรือว่าจะปิดด้านฝั่งพุ่นแล้วหันหน้ามาทางนี้บอลก็บ่ทันรู้นะครับ น่าจะเป็นสวัสดีครับ
ผู้ใดเป็นผู้คุมเวทีลง
ยังมาบ่ทันฮอดอยู่ครับ
ไอ้จังซี่เด้อ รถทัวร์ไทเฮาสิลงหยังเรียบร้อยแล้ว อันนี้แล้วหม่องจอดหม่องนึงน่ะ
ไปจอดด้านหลังแม่นบ่ครับ
นี่เนี่ยข้างๆกำแพงนี่เตรียมไว้ให้เขาสิจอดนี่ตลอด ส่วนรถ เป็นรถบัสรถหยังเขาก็จอดนี่แหละ
รถบัสจอดด้านนอกแม่นบ่ครับ
นี่แหละข้างกำแพง
ครับ เวทีหันไปทางใดครับ
เวทีหันมาทางนี้
หันออกไปทางนี้แม่นบ่ครับ
ครับย่านนี่นะประมาณเสาไฟนี่แหละไปหานี่ ส่วนมากที่เพิ่นเคยมาตั้งในเวทีที่อยู่จากนี่ไป
ประมาณนี้แม่นบ่ครับ
ประมาณเสาไฟนี่
ครับ
ไปหาข้างหลัง ประมาณนี้แหละ
ประมาณเสาไฟประมาณเสาไฟนี่ ถ้าต้องให้เพิ่นเบิ่งว่า แบบใดสิได้คนหลาย
นั่นแหละ
ครับ ทีมรถบัส จอดด้านนอกเบิดนะครับรถบัสจอดด้านนอกเบิด ด้านนอกตรงกำแพงครับวัด ส่วนรถทีมงานเฮาเอามาจอดเลื่อนเดินด้านอยู่ด้านข้างนะครับ ด้านข้างนี่ครับ ให้อยู่ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้หันหน้า เนี่ยครับ น่าจะหันเข้าไปประมาณนี้ครับ ลืมเลยครับ ลืมถามครับว่า เก็บบัตรบ่หรือว่างานฟรีนะครับ ลืมถาม รถลำโพงบอลก็ต้องอยู่ฝั่งนี้แหล้วนะครับ ต้อง เอาลำโพงคันหนึ่งครับ เอาลำโพงฝั่งซ้าย ไปจอดไว้ฝั่งนี้ครับ แล้วก็ให้เขาเจ้าให้ทีมงานวัดนะครับ ของบอลเข้าที่หลังนะครับ ประตูฝั่งนี้น่าจะปิดแล้วนะครับสองด้านให้ทีมงานนะครับ แล้วเราก็เฝ้าไป มาฮอดมาบอกแล้วก็ไปเลย <laughs> ไปแล้วครับบ่ทันนะครับ พื้นที่สุดยอดเลยครับ พื้นที่ดีครับ ทีมงานก็เฮ็ดงานได้ไวขึ้นครับ
รู้บ่มีเครื่องบ่มีสารไปที่มาทำทานก็งานมาทางที ฟังบ่จบอย่างนี้เพิ่นสิออกข้อใดทางข้อใดบ่ได้ว่า ที่เป็นกับหรือเรื่องตาทั้งหมด
เดี๋ยวใหญ่ฟัง รอทีมเวทีมาเขาใหญ่ฟังครับ ใหญ่ลงไปทั้งพุ่นครับทั้งหลุมครับ ก็รอสักครู่ครับ รอทีมเวทีเขามาจะครู่ครับ ตอนนี้ได้ พื้นที่แล้วครับ แต่มันจะขยับ พ่อถ้าเขาเจ้ามาก่อนเราค่อยไปจอดฟังพุ่นก็ได้ให้เขาเบิ่งว่าเขาสิเอาระดับประมาณใด ฟังพุ่นหันหน้ามาพี่
อันไหนเป็นเด็กที่
หันหน้ามาพี่แม่นครับ
ไปได้บ่
ฮะ ถ้าเขาเจ้ามาก่อนก็ได้บ่ทันครับ กับบรรยากาศด้านในงานครับ
เหลือซึ่งกันและกันครับ
เรายากมาแล้วครับ ขอ
พอพิธีการก็มหากฐินนะครับเป็น
อนุญาตนะครับขออนุญาตสอบถามมื้อนี้เป็นงานฟรีหรือว่า
เร็วแล้วก็
งานฟรีครับ
เก็บบัตรเป็น
เตรียมตัว
งาน
งานฟรี
กันเลย
กฐิน
แม่นบ่ครับงานกฐินแม่นบ่ครับ
ปีนี้ครับ เพราะว่าอัฐบริขาร
หลวงพ่อสุริยัน
กฐินหลวงพ่อสิริยัน
หลาย
โคสปัญโยวัดป่าวังน้ำเย็น
คือพระพุทธเจ้า ไป
ตรงนี้คือเป็นบ้านเกิดของท่าน
ทอดกฐินโทษมหากฐินคือ
อ๋อนี่เป็นบ้านเกิด
เป็นบ้านเกิดครับ
จากกรุง
อ๋อครับ
เป็นบ้านเกิด
ราชคฤห์ไปกรุงกบิลพัสใช้เวลาเกือบพอเดือนครับ
วัดนี้กับเพิ่นล่ะครับเป็นคนสร้าง
อ๋อครับ
เพิ่นก็เลยกฐินอยู่ที่นี่ก็จะมีหมอลำใหญ่ทุกปี
เพราะว่าเพิ่นมี อัฐบริขารมี
อ๋อ
ปีนี้ได้สาวน้อย
ชุดมีครกมีสากมีของอยู่ของกิน
ปีที่แล้วได้ อีสานนครศิลป์
เพิ่นใส่ก็ นะครับเพราะว่า
ครับ
อยู่ที่นี่มีแต่หมอลำใหญ่ทุกปี
จะทำ บุญกฐินให้พระพ่อเดือน
มีแต่หมอลำใหญ่ทุกปีครับ ขอบคุณครับผม
มหากฐินนี่เพิ่นก็เลยกำจัดไว้
สำหรับข้อมูล เดี๋ยวก็รอทีมงานสักครู่ครับกำลังมาใกล้จะถึงแล้วครับ แล้วก็ทำการตั้งเวทีขึ้นมาครับ ไผอยู่ไกลก็มากำลังใจทีมงานครับ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้อง
จะมีการทอด
เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
นะ